ที่ดินจำนวน สิบห้า ไร่สองงาน หกสิบสาม ตารางวา สองแปลงติดกันนะครับ สามารถแบ่งขายได้นะครับ แบ่งขายได้ ขายถูกนะครับ ขายถูก กว่าบริเวณนี้ พอสมควรนะครับ จำนวนห้าไร่นี้นะครับ จะมี บ้านสวนนะครับ บ้านสวนหลังหนึ่งนะครับน่าอยู่มากนะครับน่าอยู่มากนะครับ ทำด้วยไม้ชั้นดีเลยนะครับไม้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็หน้ากว้างติดถนนนะครับถนนเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับถนนสี่เลนหน้ากว้างถนนนี้ประมาณรวมสองแปลงแล้วประมาณ แปดสิบเมตรนะครับแปดสิบเมตรได้นะครับ อยู่ห่างจากตัว อำเภอมัญจาคีรีเก้ากิโลเมตรห่างจากตัวอำเภอโคกโพชัยนะครับประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรนะครับ กิโลเมตร เส้น